อำเภอเกษตรสมบูรณ์ หรือที่เรียกขานในหน้าประวัติศาสตร์ว่า เมืองภูเขียวเก่า เมืองโบราณที่ถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาเป็น เมืองชัยภูมิ ว่ามีเมืองสำคัญอยู่ด้วยกันสามเมืองคือ เมืองชัยภูมิ เมืองสี่มุม หรือจตุรัส และเมืองภูเขียว หรือเกษตรสมบูรณ์ซึ่งเดิมชื่อภูเขียว สำหรับเมืองภูเขียวนั้นปรากฏร่องรอยการอยู่อาศัยมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย พัฒนาการเป็นชุมชนและเมืองตามลำดับ เริ่มรับวัฒนธรรมแรกเริ่มจากวัฒนธรรมทวารวดี วัฒนธรรมของลาวล้านช้าง และสยามตามลำดับ ห้วงเวลาสื่อให้เห็นถึงพัฒนาการของพื้นที่ที่ไม่เคยร้างผู้คน และมีความเจริญมาจวบจนถึงปัจจุบัน วันนี้จะพาท่องแดนอารยธรรมของอำเภอเกษตรสมบูรณ์กันครับ ก่อนรับชมต่อไปฝากช่วยกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ จากกิ๊กก๊อกชาแนลในโอกาสต่อไป พร้อมแล้วมารับชมกันต่อเลยครับ หนึ่ง โบราณสถานกูบุงเขีย บ้านเก่าน้อยตำบลบ้านบัว สมัยขอม สอง โบราณสถานดอนธาตุบ้านหามแหตำบลบ้านบัว สมัยล้านช้าง สาม โบราณสถานโนนโบสถ์บ้านหามแหตำบลบ้านบัว สมัยล้านช้าง สี่ โบราณสถานธาตุบ้านเดือ บ้านเดือตำบลบ้านเดือ สมัยล้านช้าง ห้า โบราณวัตถุวัดโพสีบ้านเดือตำบลบ้านเดือ สมัยล้านช้าง หก โบราณสถานโนนธาตุโรงเรียนบ้านโจดพิทยาคารบ้านโจด ตำบลหนองข่า สมัยล้านช้าง เจ็ด โบราณสถานโนนธาตุบ้านท่าเคราะห์ตำบลหนองข่า สมัยล้านช้าง แปด โบราณสถานวัดฉิมพลีวนารามหรือ อุบมุงวัดบ้านโนนงิ้ว บ้านงิ้วตำบลบ้านบัว สมัยล้านช้าง เก้า โบราณสถานสำนักสงฆ์ถ้ำพระภูกระแตบ้านนกเจ้าตำบลโนนก่อ สมัยล้านช้าง สิบ แหล่งโบราณคดีโนนหินตั้งบ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง สมัยทวารวดี สิบเอ็ด โบราณสถานท่าขี้อ้นบ้านไร่ตำบลบ้านยาง สมัยล้านช้าง สิบสอง โบราณสถานวัดพระแก้ว บ้านหนองโพนงาม ตำบลหนองโพนงาม สมัยล้านช้าง สิบสาม โบราณสถานท่าเดือโกน บ้านหนองโพนงาม ตำบลหนองโพนงาม สมัยล้านช้าง สิบสี่ โบราณสถานธาตุวัดธาตุบ้านเป้า ตำบลบ้านเป้า สมัยล้านช้าง สิบห้า โบราณสถานบ้านหัน บ้านหัน ตำบลบ้านหัน สมัยล้านช้าง สิบหก โบราณสถานวัดพระเจ้าองค์ตื้อบ้านท่าขาม ตำบลบ้านยาง สมัยล้านช้าง สิบเจ็ด โบราณสถานวัดธาตุท่าเลิง บ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยาง สมัยล้านช้าง สิบแปด โบราณสถานพระธาตุกุดจอก บ้านยางน้อย ตำบลบ้านยาง สมัยล้านช้าง สิบเก้า ใบเสมาบ้านโนนค้อง บ้านโนนค้องตำบลสะโพนทอง สมัยทวารวดี ยี่สิบ ใบเสมาวัดเทวฤทธิ์สุวิมลมังคลารามบ้านพลัมตำบลสะโพนทอง สมัยทวารวดี ยี่สิบเอ็ด ใบเสมาวัดพระเจ้าหมู่ บ้านโพตำบลสะโพนทอง สมัยทวารวดี ยี่สิบสอง โบราณสถานท่าตาผ้าขาว บ้านส้มกกตำบลสะโพนทอง สมัยล้านช้าง ยี่สิบสาม โบราณสถานวัดโนนส้มโฮง บ้านโนนส้มโฮงตำบลสะโพนทอง สมัยล้านช้าง ยี่สิบสี่ ใบเสมากู่บ้านหัวขัว บ้านหัวขัวตำบลบ้านบัว สมัยทวารวดี ยี่สิบห้า ใบเสมาบ้านหัวขัว บ้านหัวขัว ตำบลบ้านบัว สมัยทวารวดี ยี่สิบหก ใบเสมาพระเจ้าแค่มแม่ม วัดทรงศิลาบ้านบัวตำบลบ้านบัว สมัยทวารวดี ยี่สิบเจ็ด โบราณสถานพระธาตุพีผวย หรือพระธาตุโนนเกาะ วัดสังววนารามบ้านพีผวยตำบลสะโพนทอง สมัยล้านช้าง ยี่สิบแปด โบราณสถานธาตุภูอมหรือ ธาตุบ้านเปื่อย บ้านเปื่อยตำบลโนนเกาะ สมัยล้านช้าง ยี่สิบเก้า โบราณสถานวัดพระเจ้าอุ้ย บ้านเมืองกลางตำบลโนนเกาะ สมัยล้านช้าง สามสิบ โบราณสถานวัดนาจะหมื่นบ้านนาจะหมื่นตำบลบ้านเดือ สมัยล้านช้าง ขอขอบคุณข้อมูลบทความและภาพ จากเพจปราสาทหินทินแดนไทย ผู้สารเจตนาแห่งจิตวิญญาณบรรพบุรุษ ปอปืนโปรโมชั่นร่วมสืบซอกบอกเล่า